สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ วันนี้ก็จะพามาชมอีกหนึ่งรุ่นนะครับผมสำหรับลูกค้าที่ต้องการออกรถนะครับผมแต่อยากใช้เงินดาวน์งบน้อย อยากแต่งหล่อพร้อมแต่งออกจากศูนย์นะครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับผมว่าเป็นรุ่นไหนนะครับไปเดี๋ยวเราไปชมกันเลย แนะนำเลยนะครับผมสำหรับรุ่นนี้ Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า เอส นะครับผมเป็น สี่ ประตูตัวเตี้ยนะฮะอันนี้แต่งพร้อมส่งมอบให้กับลูกค้านะครับด้วยงบดาวน์เพียง สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผมสำหรับท่านใดที่อายุงาน สาม เดือนนะครับอยากจะมีรถสักคันหนึ่งนะครับผมสามารถออกได้แล้วนะครับผมสามารถออกได้แล้วนะครับหรือไม่ว่าท่านใดที่มีปัญหาด้านเครดิตบูโรนะครับผมสามารถทักเข้ามาปรึกษากันได้นะครับผมยินดีให้ข้อมูลนะครับผม อันนี้เป็นโปร สามหมื่นเก้าพัน ก็จะแต่งแบบนี้เลยนะครับผมก็ในส่วนของตัว ยางนะครับด้านหลังจะเป็น สองเจ็ดห้า สี่สิบ นะครับผมอันนี้ลูกค้าเลือกเป็นดุมสีดำนะครับผมแล้วก็น็อตสีดำด้วยนะครับผมก็หล่อเหมือนกันนะครับผมในส่วนของด้านหน้านะครับผมตัวยางก็จะเป็นสอง เอ่อ สี่ห้า สองสี่ห้าทับสี่ห้านะครับผมขอบสิบแปดนะครับอันนี้น้องก็เลือกเป็นดุมดำนะฮะแล้วก็ครอบเบรกสีแดงนั่นเองนะครับผม รุ่นนี้บอกเลยว่าขายดีมากๆนะครับผมสำหรับใครที่ต้องการรถนะครับผมแต่อยากใช้เงินดาวน์น้อยนะครับผมก็ สนใจทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับผม ถ้าชมแล้วสนใจนะครับมีปัญหาอยากปรึกษานะครับผมไม่ว่าจะเป็นด้านเครดิตบูโรด้านเอกสารนะครับผมสามารถทักเข้ามาได้เลยนะครับผมที่ ISUZU BANGLAMUNG บายทิวากรนะครับผมหรือ ทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับที่เพจ Isuzu Banglamung นะครับผมก็จะมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายคอยให้บริการอยู่นะครับผมสำหรับใครที่ด่วนนะฮะอยากทราบข้อมูลโทรเข้ามาได้เลยนะครับที่ ศูนย์ เก้า หก เก้า สี่ ห้า แปด สี่ ห้า ห้า นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ